วันนี้นะเราก็มี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
บินมาจากญี่ปุ่นเลยนะมาดูงาน
เนี่ยนะ
Teacher นินนะคะ แล้วก็เพจพาชมรถน้ำรถขุด
นี้
by Teacher นินนะคะ
นี่เดินอยู่นี่
เดี๋ยวมาดูนี่
ใช่ครับนี่ครับ นะ
ก็คนบ้านเดียวกับผมแล้วผมก็ยองยองซอย
ช่างนาเล็กสายเช็ค
ยกยองซอยเหรอ
ยองยองซอย
อย่างนั้นนกกระทันตรงโม่เลย
อะไรนะในเครือรามเทอร์โบนะคะคันนี้
แต่ผมชอบคันนี้ผมชอบอินเตอร์น้ำเนี่ย
เมื่อก่อนสภาพก็โหดกว่านี้อีก
เนี่ยนะ
แล้วไม่มีใครแข่งด้วยก็เลยเปลี่ยน
อ๋อ
เลยเป็น body คัสซีโฉมใหม่
รถก็หล่อไปดูใกล้ๆเนี่ยสวยทุกอย่างนะเนี่ยนะ
โชคจะกิจครับรามเทอร์โบ
ชิงไฟนะรอมือก่อนนะ
หวานสดซิ่ง
ชิงไฟครับ
เอเชียดีเซล
บริษัทวินวินชานจำกัด
เอาไม่เป็นไร
สปอนเซอร์หลัก GT เลือกรอบ
พร้อมแล้วพยักหน้า
ถ้าพร้อมแล้วให้ชูนิ้วกลางให้นบเลย เลือกรอบครับ พร้อมไหม โอ้โห วันนี้มาดีเหลือเกินวันนี้มาได้สวยสวยงามจริงๆโอ้
นี่
เฮ้ย
วันนี้
นี่ชิงไฟไม่ธรรมดาอีกหนึ่งคันนะดูนะ
เฮ้ย เฮ้ยมีสูสีว่ะ
เฮ้ยนะ
158เองนะ
วันนี้วิ่งสุดเส้นเลยนะ
นะ โอ้โห
ยินดีต้อนรับอู่ช่างเอกครับรถเช็คในค่ำคืนนี้
มาแล้วครับหนึ่งค่าย
ระวังหมาเห่า คันนี้มีขิง
แม่บางคน
พอยังช่างอ่อนพอยังถ้าพอเก็บรถเลยเดี๋ยวผมจะชิงมอไซค์ก่อน
พอยัง
ขออีกทีมา
โอเคครับ
โอเค ไม่เป็นไรน้องทีละ 2,000 2,000
ต่อไปคันนี้ ชอเจริญเทอร์โบ
เพราะ ไฟน้ำเริ่มออกหูแล้ว ใช้คำว่าเงียบ มาก็มาช้า
แม่เนี่ยถ้าหัวเนี่ยจะเป็นไฮดรอลิก ให้ตัวได้มันจะได้นิ่มเวลาขับขี่
กูเห็นหัวลากคันนี้แล้วนึกถึงใครรู้ว่าเมื่อก่อนน้ำยาเบิร์นยางยี่ห้อหนึ่งอ่ะ
เดินหัวสะอาดนะ
อ๋อ ผมรู้เลยไอ้มีโอนำหน้าใช่ไหม
ไอ้สัส
โอนำหน้า ไม่ใช่ทุกวันนี้โอแดกเวิร์กก็ซื้อมาใช้
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นะ
นี่แกมาเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เหรอเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ
ได้ดีเซล
เป็นชื่อ ดูเด็กโคตรหล่อเลยแต่ละคันนะ บางเฮ้ยแต่โอ้บางคนถามว่าซื้อแบบซื้อคันหนึ่งแล้วมาโมแบบนี้ประมาณกี่ล้านอ่ะ ฮะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ไม่ใช่
ปรับแต่ง
ได้
นี่โคลิงนะครับ โคลิงนะถ้าเป็น รถแข่งรถยนต์นี่ก็คือสเปคเพลงนะ
ถูกต้องพูด นาวารุ่นโปร
แต่ถังลมเก่าไปนิดนึงนะครับนะสาย7นะ7
ไม่ซื้อมาแล้วใส่ไม่ทัน
ยืมเข้ามาแน่ๆเลยคุณดูทรงแล้วเอาคันไหนมาใส่เนี่ย ไอ้คันที่พ่นสีเพิ่งเสร็จใช่ไหมเนี่ย โอ้ยแล้ว
แต่สวยหล่อ แล้วมี โอ้โหเดี๋ยวนะ แม่ เสียงเทอร์โบจะปิ้ว โอ้โหดูเครื่องเลยแม่โคตรหล่อเลย หล่อจัดครับ ชอเจริญเทอร์โบ ดูหัวเลยว่า4 ดาว
น้ำยา burn ยางมีจำหน่ายนะครับซื้อไปติดไว้ได้นะครับ ว่าจะไป burn หน้าอู่
มาครับเข้าไฟครับชอเจริญเทอร์โบครับเข้าไฟเลย ไม่วิ่งนะเหรอ
ค่ะอ๋อยัง
อ๋อไม่วิ่งแล้ว ผมพูดตรงๆนะ
อ่ะ
หัวลากฉีดทุกคัน
ถูกต้อง ก็เจ้าของยังฉีดเลยใหญ่ขนาดนี้
ผมขับกระบะผมก็ฉีด
<laughs> นะฉีดนกฉีดป่ะ
ขับกระบะก็ฉีด
ฉีดนะ เจ้าโอ๋ฉีดไงให้เล็กวะ
ใช่นั่นน่ะดิ
ไอ้เหี้ยเขามีแต่ฉีดให้ใหญ่
วัน นั้นฉีดผิดนี่หว่า
ไอ้สัตว์หยิบยาผิดตัว
เขาให้ฉีดกลางๆไปฉีดลงไข่อ่ะ
ไอ้สัตว์
กูก็ว่าแล้วทำไมไม่เจ็บข้างๆแล้วไม่เจ็บข้างล่างวะ
นะ ไอ้เหี้ยไข่ใหญ่แทน นะ มา อีกหนึ่งครับคันนี้ครับ ช่างอ่อนระยอง นี่ครับนะ ทั้งคันเนี่ยกูชอบอย่างเดียวข้างหลังที่ห้อยอยู่อะ
ระวังหมา
ขิง
อ๋อ
โคตรหล่อเลยนี่ไล่เบาคนขับก่อน
แป๊บหนึ่งเบรกล็อกอยู่
ลูกพี่บอกลงมาเติมหน่อยเมื่อกี้เติมไม่เต็มที่
เฮ้ย เปิดก๊อกสองเลยเหรอ
เปิดก็สอง เป็นไงเสียงเทอร์โบเหมือนปะ สาย36ไม่หมู
เขาเปิดก๊อกอะไรวะเมื่อกี้
บอกไม่ได้มันเป็นสูตรของทางร้าน ที่เปิดก๊อก จริงๆไม่เปิดหรอกลงมาขายเลย
นี่ถ้านั่งสองคนขับไม่ได้เลยนะต้องนั่งสามคน
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ต้อง3 คนครับ balance น้ำหนัก อ้าวมาดูร้านนี้ครับจะดีกว่าร้านแรกหรือไม่ช่างอ่อนระยอง พร้อมแล้ว โอ้โหดูเกียร์สอง ดูเกียร์สองแม่งเกียร์สามโดนไปแล้ว
โอ้โห
เป็นไงยกแบกมีราคามียกด้วยไม่ธรรมดาพระเจ้าคุณลุนช่อง
นี่
ยางกระเด็นใส่ขา
10.731
เอาละ
เลยอ่ะ
60ฟุต2 659
ไม่ใช่ถ้าเห็นเวลาตลาดหุ้นมันไปเดิน
อันนี้จบแล้วนะครับ66ชัก7ติดเครื่อง รันอุณหภูมิได้เลยครับ
โชคจะกิน
โอเค
ลามเทอร์โบ
นะครับใครมาถึงแล้วนะครับฝากเช็คอินด้วยนะครับว่าสนามกระทับเจ้าเงาะวันนี้บอกเลยอากาศโคตรดีครับนะ
โอ้โห
ชิวๆสบายสบาย
ดูแล้ววันนี้สนามแตกอีกแล้ว
แตกในด้วยและแตกในด้วยนะ
ใช่
โอ้โหเทอร์โบที่อะไรวะให้เสียงโคตรเพราะเลย แหม สวยมากๆ
ไม่ใช่ทุกทีถ้ากระบะพังเราจะเอามอเตอร์ไซค์ไปถีบ ไอ้ทีนี้18 ล้อพังกูจะไปถีบอ่ะ
เอามอเตอร์ไซค์ไปถีบได้ไหม
เบรกตรงนั้นแหละที่ยางจะได้หลุด
นะ ใช่ใช่
สวยเลยสวยเลย
คิดดูตอนนี้ญี่ปุ่นงงญี่ปุ่นบอกเย็ดแค่คนไทยเนี่ยแม่งโคตรแรงเลยหัวลาก
นี่
ถึงว่าลากกรุงเทพเชียงใหม่8 ชั่วโมงเราไม่ขับเราขับ4 ชั่วโมงที่เหลือนอน
คนขับ
อ่ะ ครับ
คนขับนี่ได้ข่าวว่าออกไปทำรถแต่เช้าเนี่ยแล้วไม่เคยกลับบ้านเลยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ทำไมไม่กลับ
ไม่รู้บอกว่าไปวิ่งรถ ต้องถามพ่อเขานะพ่อยืนเลย
เออ นะ
ไอ้ไม้จริงเปล่าวะที่เขาลือนะไม้ ว่าออกจากบ้านแต่เช้าเนี่ย
นะ ออกไป2 คืน 2 วันจะไม่กลับเลย
บอกไปวิ่งดินวิ่งดิน ทำไมไม่ถึงบ่อแล้วที
อ้าว
โคตรพ่อโคตรแม่กูรวย
เลือกรอ บ ชิงไฟครับชิงไฟครับ
เดี๋ยว ทิ้งเหมือนเดิม
ชิงเหมือนเดิม โอ้พร้อมแล้ว พร้อมแล้วยังนะ ไปรู้เฮ้ย ได้อยู่
7
เป็นไง
ไม่ธรรมดา
ไอ้เชี่ยวิ่ง10ทุกคันเลยนะ
นี่คันเร่งนี่ใช้ประมาณ 70% เหลืออีก 30
โอ้ แล้วต่อเกียร์เดินเกียร์เนี่ยมันรอบมันต้องมิดไมค์นะครับ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป
ทีมงานไอเอิร์ธไปฝากกันหน่อยฝาก
มาครับผม
หน้า
ทีมงาน
เลข7ครับนำรถเข้ามาครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher นินนะคะ
แหมโคตรมันเลย
แล้วก็เพจ
นะ
พาชมระดับรถขุด by Teacher นินด้วยนะคะ
10 ล้อหัวลากนี่แม่
อันนี้เป็นการซ้อมเฉยๆนะคะ
ท่านผู้ชมคนดูให้ความสนใจชอบ
นี่ นะคะ
นะแม้กระทั่งชาวต่างชาติก็ชอบ
คนเยอะนะ ตอนแรก
เมื่อกี้เจอฝรั่งอยู่คนหนึ่งที่ห้องน้ำ
ตอนช่วงกลางวันคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เราบอก you
พอเย็น
10 ล้อเมื่อไหร่จะแข่ง
โอ้คนเพียบ
เราบอกว่ารอสักครู่หนึ่งบอกรอตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วคนไทยรอมาให้ดู
อ๊อฟอ๊อฟ
ไอ้สัส
อ๊อฟ อ๊อฟ อ๊อฟอ๊อฟมาลองรถทีหลัง